หวีดวายบันเทิง คำเตือน หากดูรายการนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โหมดการเป็นชาววายอย่างเต็มตัว สวัสดีค่ะ พบกับยูริหวีดวายบันเทิง หรือว่า WedY Entertain นะคะ เดินทางมาถึง อี พี แปด แล้วค่ะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆนะคะ กด subscribe ทาง YouTube แล้วก็กดติดตามทาง ไอ จี หรือว่า Instagram รวมถึงทาง Twitter แล้วก็แฟนเพจ Facebook ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง WedY Entertain ของเราค่ะ ขยายไปที่นะคะทางจีนแล้วด้วยค่ะ เป็นทางเถาเป่าแล้วก็ทางเวยป๋อนะคะสำหรับแฟนๆชาวจีนก็จะได้สนุกกับกิจกรรมของเราเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นกิจกรรมนะคะที่ยูริภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะติดตามรายการของเรา และก็วันนี้ค่ะ อี พี แปด จะพาทุกท่านมาพบกับบทสัมภาษณ์สุด Exclusive ของพี่มิวศุภศิษฏ์ค่ะ และก็แอบบอกว่านะคะยังมีเบื้องหลังสนุกๆ ฉะนั้นแล้วเนี่ยรอติดตามด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่พร้อมจะพบกับบทสัมภาษณ์แล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
วีดวายบันเทิ
หวีดวายบันเทิงเย้
ง
หวีดวาย Entertain ของเรานะคะ วันนี้อยู่กับพี่มิวค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่มิวศุภศิษฏ์เย้ เรามาเข้าคำถามแรกกันเลยนะคะคำถามแรกแฟนๆ request มาบอกว่าพี่มิวเนี่ยในอนาคตอยากจะแสดงเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าบทบทบาทอะไรที่พี่มิวอยากแสดงบ้าง
อยากแสดงเหรอครับอยากเล่นเป็นโจ๊กเกอร์ครับ
ฮะโจ๊กเกอร์
<laughs>
เพราะว่า
ผมว่าน่าจะเป็นบทที่ยากมากๆด้วยแล้วเรา
แบบ inner เยอะๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แบบ inner เยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีปัญหาทางจิตอะไรเงี้ยเออปกติเราเล่นเป็นคนอบอุ่นตลอดเลยไงอยากลองเล่นแบบบทที่ฉีกจากตัวเองบ้าง
อ่า โจ๊กเกอร์เลย
อยากเป็นโจ๊กเกอร์เลย
เย้ไหนทำหน้าโจ๊กเกอร์หนึ่งรอบสามสี่ <laughs> ไม่ได้นะ
<laughs>
โอเคพี่มิวคะนอกจากภาษาอังกฤษภาษาไทยพี่มิวอยากจะฝึกภาษาอะไรอีก
โหอยากหลายภาษาเลยครับผมเพราะว่าแฟนๆเราอยู่หลายประเทศมากเลยอย่างจีน
ค่ะ
ญี่ปุ่นเกาหลีภาษาอินโดภาษาฟิลิปปินส์มาเลย์อะไรอยากอยากพูดได้หมดเลยครับผมแต่ว่าก็น่าจะได้แค่บางคำ
อ่า น่ารักอยากพูดภาษาอื่นๆได้เยอะเลยนะคะ
<laughs> ครับ
แล้วพี่มิวเมื่อไหร่จะมีวันหยุดให้ตัวเองบ้างแฟนๆถาม
โหความจริงอ่ะส่วนใหญ่เราก็มีวางไว้แหละว่าวันไหนเป็นวันหยุดบ้างแต่ตอนนั้นมีงานตลอด
ค่ะ ถ้าสมมติ
<laughs> มันชอบมีงานติดต่อเข้ามา
ถ้าสมมติเลือกวันหยุดได้มีจันทร์ถึงอาทิตย์เลือกวันอะไรหนึ่งวัน
ตอนนี้วันไหนก็ได้ครับขอให้ได้หยุดครับ <laughs>
<laughs> โอเคโอเคถามพี่มิวค่ะว่าพี่มิวดูสดชื่นตลอดดูมีรอยยิ้มตลอดแม้จะทำงานหนักมากพี่มิวมีเคล็ดลับอะไรคะ
ก็ต้องต้องบอกว่าเราก็ต้องปรับเขาเรียกว่าปรับอารมณ์ตัวเอง
ค่ะ
ทุกๆครั้งก่อนที่เราจะเจอแฟนๆหรือว่ามาไลฟ์อะไรพวกเนี้ยเราเพราะว่าแฟนๆทุกคนก็อยากเห็นรอยยิ้มของเรา
อ่า
เราต้องปรับอารมณ์ตัวเองก่อนแล้วก็มาทำงานแล้วก็พอเสร็จแล้วปุ๊บค่อยไปพักไปนอน
ก็คือต้องมีการไปนอนด้วยพักผ่อนด้วย
ใช่ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับทุกคน
แล้วพี่มิวชอบหนังอะไรที่แบบชอบตลอดกาลเลยตั้งแต่เด็กจนโตหรือว่าเพิ่งชอบแต่ว่าชอบมานานฝังใจชอบอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยตอนเด็กๆจะชอบเรื่อง อาร์มาเกดดอนมาก
อืม
จนแบบอยากเป็นนักบินอวกาศเลย
ค่ะ
แล้วก็ชอบแบบจูแมนจี้อ่ะ
อ่า
จูแมนจี้สนุกมากเลยที่ทอย
จูแมนจี้
ทอยกระดานลูกเต๋าเนาะแล้วก็จะมีสัตว์ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่จูแมนจี้ที่เขาอยู่ในเกมไหมอันนั้นไม่ใช่เนอะ
ใช่ใช่แต่ว่าคือเขาเพิ่งมามาเป็นเป็นมามา reboot อันใหม่ที่เป็นที่เป็นเกมแบบเป็น
เอาเหรอ มีมีกว่านั้นอีกเหรอ
ใช่ก่อนนั้นนั้นคือสมัยแบบยุคเก้าสิบ
อ๋อ
ยุคเก้าสิบเขาจะเป็นเป็นกระดานแบบเป็นบอร์ดเกมเลยแล้วก็ทอยลูกเต๋าถ้าตกช่องไหนอะมันจะมีตัวอะไรออกมาเลย
นึกว่าที่ภาคล่าสุด อ่า อ๋อก็คือที่ตอนนี้มีภาคสามแล้วที่มันเข้าไปในเกมอันนั้นใช่เดียวกันไหม
เออใช่ใช่อันนี้อันนี้คือแบบเป็นเป็นภาคใหม่แล้ว
แต่อันนั้นคือภาคแรกเลย
อันนั้นภาคแรกเลย
อ๋อต้องไปหาชมกันนะคะทุกคน แล้วก็อยากรู้ว่าพี่มิวพี่มิวค่ะหมดโควิดแล้วพี่มิวอยากจะไปพักร้อนที่ไหน
หมดโควิดแล้วครับ อยากไปพักร้อน
ก็คงทำงานเยอะกว่าเดิม
ก็น่าจะทำงานหนักกว่าเดิมนะก็ก็อยากอยากจะไปหาแฟนๆที่ต่างประเทศแล้วทั้งจีน
อ่า
ทั้งโอ้ญี่ปุ่นเกาหลีทุกประเทศเลย
นี่คำถามที่แฟนๆอยากรู้ว่าพี่มิวรู้สึกไงที่ เราแบบว่าเห็นตัวเองในอวกาศอยู่บนอวกาศติดมีรูปตัวเองติดอยู่บนดาวอวกาศ
อ๋อที่ดาวเทียมใช่ไหมครับ เป็นของขวัญที่ create มากเลย แล้วก็ไม่เคยคิดนะว่าใครเขาจะเอารูปเราไปติดบนดาวเทียมอะไรเงี้ยแต่แบบเท่มากๆเลยครับทุกคน หลังๆคือแบบของขวัญจากแฟนๆคือเริ่ม create ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เริ่มพี่
แต่เจ๋งมากๆเลยเวลาเราเราได้ดูแล้วแบบเราประทับใจอะ
ยิ่งใหญ่มาก รู้สึกประทับใจ
ใช่เราเราเรารู้สึกเลยว่าโหแฟนๆกว่าจะทำอันนี้ได้ต้องมีการแบบ donate เงินด้วยแล้วไหนจะต้องแบบต้องคิดออกไอเดียอีกว่าเราควรจะให้อะไรก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม
อ่า นี่เหมือนเขารู้ว่าพี่มิวชอบอวกาศด้วยนะคะใช่ไหมพี่มิวค่ะถ้าเกิดว่าพี่มิววันนี้ไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงอยากจะทำอาชีพอะไร
ตอนนี้ก็ คิดว่าอืม
สมมติเราแบบว่าเรียนจบตอนนั้นแล้วอยากทำอาชีพอะไร
เรียนจบแล้วใช่ไหมน่าน่าจะเป็นแบบอาจารย์มหาลัยหรือว่าเป็น consult ด้านธุรกิจตามโรงงานหรือว่าอะไรพวกนี้
อ่า ชอบแนวนั้นเลยใช่ไหมคะ
เพราะเราเรียนจบวิศวะอุตสาหการมาไง
อ๋อ
ก็น่าก็น่าจะไปเชิงนั้นครับเป็น consult
คราวนี้ค่ะให้พี่มิวอวยพรปีใหม่ให้กับชาวไทยบ้างวันสงกรานต์ที่ใกล้จะถึงปีเดือนหน้า
อ๋อ จะสงกรานต์แล้วใช่ไหมครับผมก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยมีความสุขมากๆแล้วถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวกันก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมเที่ยวอย่างระมัดระวังนะครับแล้วก็พักผ่อนให้เยอะๆครับผมแล้วก็ค่อยกลับมาทำงานกันต่อนะครับ
นี่คราวนี้อยากให้พี่มิวร้องเพลงให้แฟนๆหวีดไปบันเทิงฟังสักหนึ่งเพลงเพลงอะไรก็ได้ที่พี่มิวอยากร้อง
เพลงอะไรดีอะ เพลงใหม่ได้ไหม
ได้
เพลงธานอส เพลงนี้สูงมากเลย คอไหวหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เป็นเพลงเป็นเพลงช้าใช่ไหมคะ
เป็นเพลงช้าพี่ว่านธนกฤตเป็นคนแต่งนะ
อ่า
จากคนที่รักต้องการเป็นคนไม่รัก แค่นั้นไม่เห็นต้องลำบาก ไม่จำเป็นต้องทำให้ใครเสียใจ จากคนที่รักต้องการเป็นคนไม่รักแค่นั้นไม่เห็น ต้องลำบาก ให้จำเป็นต้องทำให้ใครเสียใจ ไปฟังกันด้วยนะครับผม
ว้าวทำไมต้องทานโนสล่ะ
มันจะร้องว่า
ดีดนิ้วอย่างเงี้ยเหรอ
แค่เธอดีดนิ้วฉันจะหายไป
อุ้ยตัวร้ายในซูเปอร์ฮีโร่
ใช่ครับผม
พี่นิวไฮพี่มิว high note สูงมากๆเพราะมากๆเลยค่ะ มีเพลงมีเพลงที่ตัวเองชอบอีกไหม
เพลงที่ชอบเหรอครับ ก็เพลงตัวเองอะชอบหมดทุกเพลง
ที่จริงชอบชอบ
หรือว่าอยากฟังเพลงคนอื่นปะล่ะ เพลงอะไร You're my only one นันนานันนาให้เธอเป็นคนคนนั้นนันนานันนาให้เธออยู่เคียงข้างฉันนันนานันนาให้เธอเป็นคนลืมแล้ว
น่ารัก พี่มิวสุดท้ายแล้วอยากให้พี่พี่มิวฝากอะไรถึงแฟนๆแล้วก็ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติทุกคนเลยค่ะ
ได้เลยครับผมก็ฝากถึงแฟนๆทั่วโลกเลยนะครับผมก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยตอนนี้ต้องสุขภาพเป็นอันดับหนึ่งเลย
อืมทั่วโลกเลย
ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสด้วย แล้วก็ใช้เจลล้างมือด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะครับผมแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกับทุกๆคนเร็วๆนี้นะครับ
นี่ทุกคนก็คิดถึงพี่มิวมากๆนะคะทุกคนก็
ขอบคุณมากเลยนะครับผม
อยากจะให้พี่มิวดูแลสุขภาพด้วยเหมือนกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนเลยนะคะ กับรายการวี
วีด
วาย
วาย
บันเทิง
บันเทิง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
<laughs> สวัสดีครับผม
ย หวีดวายบันเทิง